สวัสดีครับพี่น้องปองไปครับผมนะ พบกับช่องอีสานฟิชชิ่งคือเก่าครับผมมื้อนี้ มื้อนี้สิมาสั่นฮวกครับผม เพิ่งตื่นครับอันนี้ก็แรงๆหาแนวกินแรงครับผม สิว่าสิพาไปสอนฮวกว่าซั่นผมนอนเพิ่งตื่นเขาเจ้ามาก่อนแล้วล่ะ ตามหลังเขาเจ้ามาครับไปเบิ่งติดตามเลยครับผมจัดไปครับ ครับผมอันนี้มาหอดเลยครับเด้อ นี่กำลังสอนพอดีเลยครับ ได้หลายตัวแล้ว เบิ่ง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  เอารถ สุดยอด สามสี่บาทเนี่ยโอ้ย ตัวฮวก เบิ่ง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 เอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา เป็นขาเราพี่น้องสุดยอดเบิ่งกูละ พอดีเลยหมกเว้ย คักบอกเลยนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งสัดๆกูละนั่นเป็นหมกหมดเลยนี่ โอ้ได้บักหลายเลย มาหอดย่างหลายเลยคุณเอออิหยังกันไว้วะอืม นี่แหละครับไปสวนน้ำสีแล้วครับพี่น้องผมไป อืมหมกสวน นี่นะครับผม หาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮาครับผม หญ้าเขียวดีขนาดเลยวะแต่งัวกินดีขนาด เกียบไม่ได้กินครับ ฝนตกแห้ง น้ำขึ้นนู่น น้ำไหล นี่เป็นขาเลยนะครับเป็นขาแล้วมัน กบหัวกบนะครับนี่เลยมันเป็นหัวคิงขากเลย หัวกบหัวกบ หัวรถอุ้ย เพิ่ง มีตัวเงี้ย ใส่เบ็ดเนาะพี่น้องครับ หมกดีตัว ใส่เบ็ดตัว ได้หลายปะ รอครับรอหาเบิ่งครับผม ได้หลายปะนี่ครับบรรยากาศ เหนียวไปแล้วครับตรงนี้หมุนปลาอย่างเดียวมันนะ บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาครับ สุดยอด เสียงอาจจะแหบนะครับเด้อผมตื่นโอ้ ปลาละลายตัวอยู่ครับ อ้าวเด็กแบบโคตรลายเลยวะ ข้าวเดียวเลยเบิ่ง โคตรเยอะเลย เดี๋ยวจากหน่อยค่อยลงไปลุยครับผม ลงไปลุยเบิ่งว่าจะคักบ่ รอผมกำลังเรียกขี้เงี้ยครับเรียกขี้เงี้ยว แต่ละบาทนี่เว้ยเป็นกำไปเลย เกะ นี่ด้วย นี่ มาแล้วครับ ดำครับบักดำ บักดำ หากวนทุกคนได้มัน นี่ มามามาพี่บาเลย ติดสาวได้มันนะเออมาแล้วครับ เออโอ้ยเนาะ ครับผม ไอเดเบิ่งเนี่ย ปัดเดียวด้วยเนี่ย
เดียว
เบิ่งเอาคุณ โอ้สุดยอด วันแล้ว บาทเดียวครับผมมามามาหอดเขียดอีหน้าใหญ่บ่นะมึงมึงเขียดอีหน้าใหญ่
เดี๋ยว
มกมกนี่ดิเว้ย
จะจ่อนี่บ่
สุดยอด
เดี๋ยวจ่อนี่ก่อน
ไปครับผม บาทบาทแล้วปักหลายนะครับ
เอานี่
ไปครับอืม จะจ่อครับจะจ่อเอาจะจ่อเลย เบิ่งเบิ่งเบิ่งกินได้หลายไปเลย โอ้ฟอดปุ๊บปุ๊บอยู่บ่คักอยู่บ่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาลงลุยเบิ่งเลยเอา อืม มีอยู่บัด
มี
โอ้ย
เอาดีๆผม
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ดึงดึงดึง
เบิ่งลูกหน่อยครับนี่นี่ข้างในใหญ่ข้างในใหญ่ โอ้เบิ่งกูดข้างในเบิ่ง ตุ้มตัวน้อยๆ เต็มป่าอยู่ นี่
บัดจ่อบัดบัดจ่อ
เบิ่ง มันก็ลมเลยวะ ว่าตัวน้อยมันขึ้นลายเลยมึงเจ็ดจอเลย โคตรเยอะ
เป็นไงจ้ะ
ฮวกกบครับฮวกกบ สุดยอดครับพี่น้องปองไป เออยุ่งอะไร
เจ็บตัว
ติดตามมันต่อไปครับผมว่าจะไลน์วะ เอาครับผมเอาอีกแล้วครับ ยาวไปยาวไป โอ้ดินลมดีนะครับพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่วิธีการสอนเนาะครับ ไปเรื่อยๆครับผม โอ้ นี่ครับที่หากินแบบอีสานบ้านเฮาครับผม กล่องอาทิสันนี่เลยครับเด้อผมมีขา ผมกินได้หลายไปเด้อบาทนี้เด้อบาทยาวนี่สาวยาวเลยดอกนี่ ดอกนี่สาวยาวเลยนี่ บ่อากยากอยู่ รอหลุดครับรอหลุด หลายบ่
นี่ครับ
แต่มีบ่ มีบ่ล่ะ โอ้หลายอยู่นะเห็นบ่
นี่ตัวงาม
ตัวงามนี่ไง
อย่าปล่อยลง
ไปเอา
ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ ดึงออก
เรียกขี้เงียวแล้วครับเด้อ จัดไปครับ
ชอบ
ยังมาแรงครับยังมาแรง แดดแอมแซม
เรากับคู่มันนั่นเลย
เขาก็ลองเบิ่งลูกนะครับ เบิ่งลูกมัน เดี๋ยวเราไปเอาคุให้ เดี๋ยวเขาไปเอาคุมาใส่ครับผม เดี๋ยวจะเอาคุมาใส่ครับ โอ้ยโคตรหลายเลย มึงมาเล่นน้ำบ่มันนี่ไหมลงมาเล่นน้ำไหม นั่งก็ซองอยู่ทั้งเทิงโอ้ยมาสางเวียกสางงาน อืม ปึ๊บโอ้โหโคตรหลายเลย โคตรเยอะของเลยโคตรเยอะ ลุยน้ำน้ำคุณคุณ อ่ะ ใส่ อืม
โอ้อันนี้
โคตรเยอะเลยครับพี่น้อง
อืม
พูดอ่ะ ครับ ครับเยอะ เบิ่งครับผมไป
นี่สิบ สิบตั้ง เออ
นี่
หนึ่ง
สอนฮวกครับผม
อะไร
อ่าครับผมยาวไป พ่อมุกต้องเอาไปฝากปากครับ ลองเขาทางคุณนะครับเรื่องวันนี้ก็
เจ้าเข้าไปไหนโอ้ยยางเข้ามาเลย ยางเข้ามาเลยเอาเลยบ่
เอาละครับ
นี่บ่
ได้อยู่บ่ มีบ่ล่ะ
สี่ห้าตัว
บ่หลายปานใดครับบัดนี้
บัดจ่อบัดจ่อ
มันอยู่ในป่าหมดเลย เขาในป่าหมดเลย
เหยียบมันออกมาเนี่ย ยำปลาเนี่ย
ยำปลาครับเด้อเนี่ย ปลาปลา เบิ่งสินะ ปื๊ดเบิ่งข้างใน นี่จะลูกคนนี้พูดอ่ะ โอ้เยอะบอกเลยโคตรเยอะ ผมก็ตก ตายไปด้วย อะไรอยากจะปลา อย่างใส่น้ำมันสมคักเลย อืมไล่ออกจากป่าครับพี่น้อง เป็นเอารวดไปนี่
โอ้ โห
แก้ว
โอ้ปวดหลัง
ตะลุกว่ะเต็มเลยนะ
มีบุญมี
โอ้โห โคตรเยอะปักใสๆโคตรใสเลย เบิ่ง กวนดู มึงเอาลวดเห็นบ่ล่ะเห็นอยู่ ออกขาเลยครับเลยช่วงนี้ไงมันออกขาแล้ว ก็
ตามเลยป่ะ
ปวดหลายโอ้ ยุ่งอะไร เอาครับพี่น้อง เอาไปเอาไป นี่ครับสอนหัววิธีสอนฮวกครับผม ปวดจำเลยบอกเลย อากยาก เบิ่งดิยิง เบิ่งดิยิงเลย สวรรค์ครับพูด สอดฮวก นี่บ่ล่ะ มีขี้ตม
ดีอยู่
โอ้มีอยู่
พอครึ่งชั่วโมง
มาข้าวเดียวครับ
มันจะกี่ตัว
ติดตามต่อไปครับ เอาผม บาทสุดท้ายแล้วกันจบเกม นี่คือผลงานครับ ผลงานเขา เป็นผลงานเขาครับเว้ย เบิ่งเอาลวดพี่ ของจริง เบิ่ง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  เสร็จสิ้นภารกิจครับวันนี้ ผ่านครับ มา อืมเดี๋ยวครับไปเอาเงียบานครับวันนี้ เอื้อ อึ๊บ
ไปงานไปงานไป
ครับผม นี่ก็ สิ้นภารกิจนะครับเด้อ นี่ครับผมเข้ากันผลงานเข้ากันได้หลายเตี๋ยวครับผม เข้าบ้านครับหาเห็ดแนวกินครับผม หมาขี้มุกไปฝากป้าครับ มกฮวกครับผม ในหลายอีเลยพี่น้องปองไปเลย เบิ่ง หลาย ดัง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 ว่าสีหน้าโอเคอีน่า สีหน้านี่เป็นสีหน้า ผม นี่ก็ ขอเขาบ้านนะครับเด้อ ก็ฝากติดตามช่องอีสาน ฟิชชิ่งกันด้วยครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe นำครับ หาสิ่งแปลกๆแหวกแนวครับผม มาให้เบิ่งครับหากินแบบอีสานบ้านเฮาครับ ฝากติดตามด้วยครับผมเด้อ นี่ก็มีสำนีครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับเด้อสวัสดีครับ